ก็สวัสดีสมาชิกสวนคำทุกท่านนะครับอ่าก็เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่าก็เป็นกำหนดการในการอ่าฉีด ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนหรือว่าการใส่ปุ๋ยอะไรของเราก็ อ่าในสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาฉีดนะครับเป็น อ่า humic acid นะครับซึ่งเป็น อ่าได้คำแนะนำจากสมาชิกนี่แหละนะครับในการฉีดเพื่อป้องกันอาการใบไหม้นะฮะ นี่ก็ครบ เจ็ด วันนะครับครบเจ็ดวันเราก็จะทำการฉีดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อป้องกันอะไรนะครับปกติแล้วในน้ำค้างนะครับก็จะมี มีสิ่งสกปรกมีสารเคมีทุกอย่างนะครับเมื่อเมื่อมันมาเกาะที่บริเวณปลายใบนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการปลาย ใบไหม้ได้นะครับเพราะว่าเริ่มแรกก็จะเกิดจากปลายใบเล็กๆเข้าไปก่อนนะครับ เล็กๆเข้าไปก่อนแล้วก็จะลามกินเข้าไปเรื่อยนะครับพอมัน อพอเชื้อรามันอยู่ตัวได้นะครับสิ่งที่จะทำลายเชื้อราได้ก็คืออ่า เคมีนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับในครั้งนี้ผมเลยมาใช้ humic acid แล้วก็ คุณสมบัติน่าจะเป็นด่างนะครับผมก็เลยเอามาใช้แล้วก็ น้ำปูนขาวนะครับเอาปูนขาวละลายน้ำทิ้งไว้แล้วก็เอาเฉพาะส่วนบนนะครับ มาละลายแล้วก็เข้ากับที่ฉีดของเรานะครับ เพื่อป้องกันอาการใบไหม้ในจุดหนึ่งนะครับแต่ปัญหาการใบไหม้นะครับก็จะมีหลายๆสาเหตุรวมกัน นะฮะเราก็จะมาแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับที่พอจะทำได้นะฮะ ในช่วงนี้ก็มีชุดยอดใหม่อยู่นะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่เราใส่ทำการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ดูฮะปุ๋ยคอกเยอะเลย ฮะมันมีเยอะมากก็ใส่เยอะนะฮะอ่าก็ตอนนี้ผมได้ใส่สองครั้งนะครับอ่าทีแรกก็ปุ๋ยคอกผสมเคมี แล้วก็มา สองสามวันที่แล้วผมได้ใส่ไป ก็คือเป็นปุ๋ยคอกล้วนๆไม่แค่ไม่ไม่ไม่มีเคมีนะฮะ ก็จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับอ่าสิ้นเดือน เราก็จะมาใส่เคมีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอินทรีย์เราอาจจะ อาจจะพอก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทับถมเยอะเกินไป นะฮะมันจะหนาหรือเราอาจจะต้องใส่นิดนึงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะทำการฉีดนะครับ humic acid บวกน้ำปูนขาวนะครับ บางทีอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แล้วก็ลองให้รู้เลยนะครับ เพราะว่า ราจะแพ้ความเป็นด่างนะครับจะแพ้ความเป็นด่างเพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ตัวนี้แหละที่หาได้จากธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่มีเคมีอะไร นะครับถึงแม้มันจะได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนยาฆ่านะครับแต่เราก็ สามารถที่จะ ประหยัดต้นทุนหรือทำให้ ใบพืชของเราเนี่ยไม่เสียหายได้จากการฉีดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลองใช้ ฮิวมิค แอซิด แล้วก็น้ำปูนขาวนะครับ แล้วก็ผมใส่อะมิโนผงลงไปด้วยนิดนึงนะครับอะมิโนผง เพื่อบำรุงในจุดจุดหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็ให้มันค่อยเป็นค่อยไปเอานะครับ สำหรับวันนี้ก็ครบเจ็ดวันนะครับวันที่ยี่สิบแปดก็ครบมา เจ็ดวันที่เจ็ดเราก็จะมาฉีดตาม สเต็ปของเราเหมือนเดิมนะครับใส่ปุ๋ยเดือนละสองครั้งนะครับทุกวันที่สิบห้า วันที่หนึ่งวันที่สิบห้าแล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สิบห้าเหมือนเดิมสลับกันไป นะครับส่วนอินทรีย์ก็จะดูตามสภาพเอานะครับตามสภาพเอาว่าตรงไหนที่มันมันขาดมันเกินเราก็ใส่เพิ่มเติมตรงไหนที่มีการย่อยสลายไปเรื่อยๆเราก็จะใส่เพิ่มเติมเอานะครับแต่ว่าไม่ได้ถลุงใส่จนหนาปึกเลย นะฮะก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ในการฉีดของเราก็จะฉีดไป นะฮะอ่าฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดให้ทั่วนะครับเนี่ยดำปิดเลยนะครับใบ เป็นจุดนะฮะไม่ใช่จุดไม่ใช่ใบเสียหายนะครับก็คืออ่าตัวนี้มันเกาะนะครับ ไม่มีสารจับใบนะครับก็ฉีดแบบเพียวๆล้วนๆไปเลย นะครับอ่า เริ่มหมดแล้ว <laughs> ใน ต้องเป็นเครื่องปั๊มนะครับเป็นเครื่องปั๊มมือ อ่าอีกมือหนึ่งถือกล้องก็ฉีดได้นะครับไม่เป็นไร นี่นะฮะ แล้วก็ฉีดใส่ดินด้วยนะครับฉีดฉีดใส่ดินด้วยก็ได้ นะครับ ไม่แพงนะฮะต้นทุนนิดเดียวนะครับ humic acid กิโลหนึ่งก็โอ้ใช้ได้เยอะนะครับใช้ได้นาน นะ แล้วก็น้ำปูนขาวเนี่ยโลละสิบบาทถูกๆเอง นะครับอ่าแล้วก็จะฉีด นะครับ อ่า พอดีมีน้ำฝนช่วยนะครับก็ไม่ได้รดน้ำนะครับทุกครั้งมารดก็ อ่าบริเวณนี้นะครับอ่ารดรอบหมดเลย นะครับผมจะรดอ้อมอ้อมให้หมดเลยนะครับแต่จะไม่ค่อยเน้นเข้าไปที่โคนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตอ่าผมดูจากคลิปท่านหนึ่งนะครับท่านได้ อ่าขุดดูรากของทุเรียนนะครับซึ่ง อ่าหลายๆวิชาการเขาก็บอกว่าอ่าปลายทรงพุ่มมาถึงไหนรากก็ถึงนั่นนะครับ แต่ว่านะครับปลายทรงพุ่มมาถึงนี้แล้วแต่รากมาอีกเป็นศอกเลยนะครับ อ่าผมก็เห็นท่านได้ขุดดูรากนะครับไล่ไปเรื่อยจริงๆแล้วออกมาเป็นศอกจริงๆนะครับอ่าจากลำต้นถ้าต้นขนาดนี้อ่าความกว้างประมาณสักอ่า หกสิบเจ็ดสิบ เซนแต่รากจะมาถึงเป็นเม็ดแล้วนะครับจะออกมากว้างขนาดนี้แล้วนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยของผมก็นี่แหละฮะบริเวณรอบนี้แหละ นะครับโยนไว้ไกลๆนะครับแล้วก็การให้น้ำก็ล่ออยู่เงี้ยนะครับ บริเวณนี้แต่ตรงนี้ก็คือ เราอาจจะพักการให้น้ำนะครับพักให้น้ำแบบว่า อ่าสมมติเราสามวันห้าวันเราลดน้ำเราก็จะลดตรงนี้หนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็จะเว้นหนึ่งครั้งมามาลดด้านนอกนี้สองครั้ง ข้างในจะครั้งหนึ่งนะครับอ่าบริเวณโคนต้นเนี้ยนะฮะแต่ก็ไม่ไม่เชิงว่าให้ตรงๆกับที่โคนนะครับเราจะต้องให้เป็นวงกว้างเพราะว่าถ้าดินตรงไหนแข็งนะครับรากก็รากเขาก็ไม่เดินออก นะครับอันนี้ก็เป็นศึกษาจากอ่าหลายๆท่านนะครับท่านที่มีประสบการณ์เยอะเราก็จะลองมาปรับใช้ดูอย่างนี้แหละนะครับแถวนี้เราก็จะมาพรวนพรวนแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้รอเลย นะครับรอรากนี่แหละ แล้วก็ ถ้าไม่มีอ่า แต่ขุดออกมามากพอเราก็จะใช้ปูนขาวแทนเอานะครับ ก็จะประหยัดด้วยนะครับ ดูฮะการเคลือบของ humic acid นะครับเนี่ย บริเวณที่ปลายใบนะครับแทน แล้วก็มีน้ำปูนขาวมาช่วยนะครับ น้ำปูนขาวนี่ก็ มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ก็จะช่วยสกัดเชื้อราที่จะเกิด แต่ก็ไม่เชิงว่าได้ทุกจุดนะครับ ก็เป็นบางจุดเพื่อไม่ให้ลุกลามหลายๆไปหลายที่นะครับ อพอได้อยู่นะครับ ก็ จะลองดูนะครับทำอย่างนี้มาสองครั้ง แต่ว่าในช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอาการใบไหม้เท่าไหร่นะครับ จะเป็นในช่วงหน้าแล้งนะครับจะเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยที่อาการใบไหม้จัดนะครับ สาเหตุก็น่าจะ ไม่มีพืชพี่เลี้ยงอะไรหลายๆอย่างมาประกอบมาช่วยกันนะครับ เราก็จะลองมีพืชพี่เลี้ยงแล้ว แล้วก็จะลองฉีด humic acid เพื่อป้องกันอาการใบไหม้ ถ้าใบร่วงก็คือชะงักนะครับ ต้นชะงัก บริเวณนี้มีลำต้นแตกนะครับ แตกลายงาออกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เสียดายก็ต้นหนึ่งตรงนี้แหละ <laughs> เสียดายที่สุดแล้ว นะครับ ที่มันมันน่าจะไปคู่กันได้ดี เพราะว่ามัน size size ที่เอามาก็ไซส์เดียวกันนะครับ ก็คอยดูต้นนี้นะครับ แต่ปัญหาทางนี้จะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะบาดาล แล้วก็สูบใส่นะครับ สูบใส่บ่อนะครับโซลาร์เซลล์ก็ถูกนะว่าตัวนี้ นะครับ แผงมือสองก็ ไม่แพงมากนะครับ สำหรับโคกทางนี้ก็เป็นก้นบ่อนี่แหละนะครับ เป็นดินที่ไม่ค่อยดี แต่ว่า เราก็ต้อง modify เอานะครับทำเอา ตกแต่งให้เพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินเยอะดินจะได้ร่วนซุย นะครับเนี่ยพ่อเขามาจัดการหญ้าให้นะครับ สวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีมูซันคิงเดี๋ยวเราก็จะไปฉีดทางนู้นเหมือนกัน นะครับ ครบรอบเจ็ดวันนะครับ ตาม step ที่ ศึกษาใน YouTube แล้วก็ท่านให้เป็น step ในการใส่ปุ๋ยก็เป็น step นะครับ ผมก็ได้ไป ไลน์ไปถามนะครับ จากหลายๆท่านนะครับ ก็แนะนำมาอย่างนี้ บางทีก็แต่เขาจะให้เป็น step ของมันนะครับ เป็น เหมือนกับการให้น้ำเราให้เช้าก็คือให้เช้า ให้เย็นก็คือให้เย็น ให้เที่ยงคือให้เที่ยงนะครับ ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น มันจะเกิดความเคยชินทุกครั้งนะครับ บางทีก็ จริงจังมากไม่โตตายนะครับ แต่ถ้าปลูกทิ้งๆขว้างๆอาจมีสิทธิ์อาจได้กินนะครับ อันนี้ก็ต้องทำแบบผสมผสานนะครับ ที่นี่ผมจะทำหลากหลายทำให้มันรู้กับ กับสภาพจริงๆ แวดล้อมของเราจริงๆ ว่าดูแลมากเกินไปเป็นยังไง ใส่ใจมากเกินไปเป็นยังไง หรือว่าเรา ดูแลแบบไม่ต้องใส่ใจมากแล้วมันดี เราก็นั่นแหละ เราก็จะทำแบบนะนะครับ ก็คือการผสมผสานลองดู นะครับ ให้ให้รู้จริงๆ สภาพแวดล้อมเรา บางทีเราไปดูที่อื่นนะครับ เขาบอกทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ว่าสภาพแวดล้อมบ้านเรามันไม่เหมือนกัน สภาพดินไม่เหมือนกันนะครับ บางทีห้ามใส่ปุ๋ยคอกห้ามใส่อะไร อ่าแต่ว่าบางพื้นที่เขาใส่กันเยอะแยะนะครับ แต่เขาจะมีระบบบริหารจัดการหรือการป้องกันยังไงก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่สวนนะครับ ที่จะ อ่าลองทดสอบนะครับ ถ้าเราซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาตลอดตลอดมันก็ไม่ไหว นะครับ บางทีเรามีอ่า วัตถุดิบหรือเรามีผลิตภัณฑ์ของเราดีๆอยู่แล้ว เราก็ต้องไปซื้อทำไมนะครับ เราก็ต้องเอามาคิดทบทวน นะฮะผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าผมในหลายคลิปที่ผ่านมาบางคนก็ ทำไมเลือกใช้ อาร์ ดี ทำไมเลือกใช้ตัวนั้นตัวนี้นะครับ ก็ พวกนี้รู้สึกจะต้นทุนสูง ผลผลิตที่ได้ก็อ่าอ่า ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ก็โอเคนะครับ แต่ว่าต้นทุนของเราไป มันไปแล้วนะครับ มันไปต่อ เยอะเลยทีนี้อ่าถ้าเรามียาดีแค่ไหน ถ้าเราไม่เข้าใจสภาพแวดล้อมหรือธรรมชาติของเราเอง มันก็คงจะแย่นะครับ มันจะมียาวิเศษขนาดไหนก็ทำให้ทุเรียนเราโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมของเราเองนะครับ อ่าตัวนี้ก็ อ่าพามาอัปเดตดูนะครับ หลังจากที่ผมจะไปทำการอบรมนะครับ ที่ต่างจังหวัดนี่แหละ ก็มีการเลื่อนนะครับ เพราะว่าอาการ ฝนฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ มีน้ำ ป่าไหลหลากนะครับ ก็เลยยกเลิกกัน นะครับ น่าจะเลื่อนก็ได้มีโอกาสมาทักทายนะครับ มาอัปเดตให้ดูว่าวันนี้เราทำอะไรนะครับ บางทีก็บอกว่าเออผมไร้สาระทำไปวันๆถ่ายไปคลิปไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบันทึกของผมอีกอย่างหนึ่ง บางทีเราก็ไปแล้วก็จด บางทีเราก็ไม่ได้จด แต่ว่าเรามาดูนั่งรื้อคลิปดูสาเหตุที่เราทำแล้วดูระยะเวลาที่เราลงคลิปมันเป็นช่วงเวลาไหนนะครับ กี่วันแล้วผ่านมาเราไม่ได้ใส่อะไรบ้าง เราใส่อะไรลงไปอีก เพิ่มเติมอะไรลงไปแล้วมันเกิดผลกระทบ แล้วก็นี่แหละคือจะเป็นบันทึกให้เราอีกทีนึง นะครับ ก็ลองดูนะฮะ ยังไงก็ขอสักต้นหนึ่งทั้งสวนแหละนะฮะ ขอสักต้นหนึ่ง บางทีลุงตะแกไม่ต้องปรุงดินไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แค่เขาปลูกแค่ต้นสองต้นเขาก็ได้กินนะครับ แต่เราเนี่ยปลูกตั้งขนาดนี้ มียาดีมีวิชามีความรู้นะครับ น่าจะ น่าจะช่วยได้นะครับในจุดนี้ อ่า นะครับ พอได้น้ำชุ่มชื่นมา อ่ามะละกอผมว่าน่าจะโอเคนะครับ พอดีน่าจะปลูกใกล้เกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูรากคอยดูรากมะละกอนะครับ จะยิ่งใหญ่มากนะฮะ ถ้าต้นเราเลี้ยงใหญ่มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะมัน อ่า มันพรางแสงได้ช่วงหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยตัดแล้วค่อยปลูกขยายออกไปข้างนอกนะครับ บริเวณนี้ทีนี้นะครับ อ่า หน้าผมจะมาเสียบไว้รอก็ได้นะครับ เผื่อต้นนี้โตจะได้เสียบรอเลย นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาทุเรียนกอมาปลูกดูนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพื้นที่มัน มันโล่งมันได้นะครับ อ่า ก็จะมาวางตำแหน่งนี้เม็ด เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนะครับ เป็นสามเม็ดทุเรียนกอ ก็คือจะมีทุเรียนสามต้นนะครับ ไหนๆต้นไหนตายก็เหลือต้นนั้นแหละ นะครับ มันก็คงจะเหลือ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่มี อ่า ไม่มีสิ่งแวดล้อมที่ อ่า มีต้นอื่นมาบังนะครับ กว้างนะครับ ห่างเป็นสิบ สิบเมตร อ่า พอได้หมด อ่า นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีใน ส่วนนี้นะครับ อ่า ก็มาอัปเดตให้ดู เดี๋ยวเราก็ต้องไปฉีดฮอร์โมนต่อทางนู้นนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อเสนอแนะดีๆนะครับ แนะนำดีๆได้นะฮะ นี่ก็ ได้คำแนะนำจากสมาชิกเพื่อนสมาชิกนะครับในการฉีดฮิวมิค แอซิตนะครับ อ่าก็จะทดลองให้รู้แล้วก็ อ่าอยากใครอยากให้ผมลองอะไรก็มาลองเราจะทำคลิปให้ดู นะครับอ่ามีการให้ผมใส่ปุ๋ยคอกช่วงหน้าฝนผมก็ใส่ดูนะครับ อ่าสำหรับ <laughs> บางท่านอาจจะไม่ไม่อ่าไม่เสียดายอ่าอาจจะเสียดายแต่ผมก็คือผมก็เสียดายแต่ว่าคือ มันต้องมีเกิดการเรียนรู้นะครับทั้งสองฝ่ายระหว่างกันและกันนะครับบางท่านไม่สนอ่าไม่กล้าทำผม ก็อาสาที่จะทำให้ดูนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยสดเราก็ได้ปุ๋ยคอกสดเราก็ได้แต่ว่าเราจะใส่ยังไง นะครับก็คือเขามีวิธีของเขาอยู่นะครับ <coughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับผม